ศรีสาครใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอสองหนุ่มข้างหลังมานั่งตรงนี้ได้ไหมคะ สองหนุ่มข้างหลังลุกขึ้นเลยค่ะ มีที่ว่างอีกสองที่ข้างหน้านั่งให้เต็มเลย
เชิญเลยครับ
ลุกขึ้นหน่อยค่ะ
เชิญเลยครับ จะลุกเองหรือว่าจะให้ครูอุ้มครับ
เอาของไว้ที่นั่นก็ได้ค่ะ แล้วก็ชี้มีแล้วตรงนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะศรีสาคร
แล้วกี่คนคะ คนเดียว
หลายคนค่ะ
อีกคนหนึ่ง
นั่งเลยค่ะ
นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ ตรงนี้ก่อนค่ะ อีกนั่งตรงนี้ก่อนค่ะ
นั่งข้างหน้านี้เลยนะ เขาเว้นไว้ให้คนที่สวยที่สุด
ยังมีเพื่อนอีกคนนึงใช่ไหมศรีสาคร เชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทำโทษครูด้วยนะคะ
คุณครูเชิญเข้ามาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะครู
โอเค พร้อมนะคะ ฮัลโหล ยังฟังกันอยู่หรือเปล่า กินข้าวแล้วอิ่มแล้วง่วงใช่ไหม ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้ง ตบมือ7ครั้ง
อะไรอะไร
คืออะไรเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะเอาไว้ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง โอเค เดี๋ยวครูสอนสเต็ปตบมือ5ครั้งนะคะ ตบมือ5ครั้งเราจะตบแบบนี้นะคะ ตบมือ5ครั้ง หนึ่ง สอง สาม ตบมือ5ครั้ง ตบเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มีเก้าอี้ไหมคะ
นี่คนนึงนี่คนนึงมานั่งเร็วคนนึง นั่งนี่คนนึงนั่งนี่คนนึง
อำเภอที่มาหลังนี่คืออำเภอศรีสาครนะคะ
สีค่ะ อำเภอ
แสดงว่าอำเภอศรีสาครนี่คือเยอะสุดเลยใช่ไหม ในศรีสาครหมดแล้วใช่ไหมคะศรีสาคร อ๋อ รือสอเยอะสุด โอเค เช็คจำนวนกันหน่อยแล้วกันนั่งเต็มเก้าอี้เลย นั่งกันเต็มสตรีมเลย เดี๋ยวลองมาเช็คจำนวนดูหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นับคนนะคะ เริ่มจากทางนี้นะคะ โดยการที่โจทย์ก็คือมีอยู่ว่า ถ้าใครนับ 2 4 6 เนี่ย ให้ตบมือ 2 ครั้งนะคะ อย่างเช่นนับ 1 2 ไม่ต้องพูดนะคะ ให้ตบมือ 2 ครั้ง 3 ก็พูดว่า 3 4 ก็ตบมือ 2 ครั้ง 5 พูดว่า 5 ใช่ไหมคะ 6 ตบมือ 2 ครั้งนะคะ ที่เหลือ 7 8 9 นับไปเรื่อยๆ ใครที่นับเลข 2 4 6 ให้ตบมือ 2 ครั้งโดยที่เราไม่ต้องพูดออกมานะคะ และใครที่นับ 12 14 16 22 24 26 ก็ทำเหมือนกันนะคะ ที่เหลือคือนับเหมือนเดิมนะ พร้อมไหมพร้อม ตบมือ 1 ครั้ง เป๊ะมากเลย อ่ะ เริ่ม เอาใหม่ นับหนึ่งลูกนับหนึ่งหนึ่งสองสาม
1 3
เท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่ละอันนี้หกอันนี้หกใช่ไหมเจ็ดนี่ต้องตบมือหรือว่าต้องนับคะ นับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องพร้อมกัน เอาใหม่เอาใหม่นะคะอ่ะเริ่มนะคะหนึ่งสองสาม
1 3
ตบมือ เดี๋ยวเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไร2 4 6ใช่ไหมถูกแล้วถูกแล้ว แก้มถูกแล้ว พอสะดุดเราต้องเริ่มใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ2 4 6นะคะจำไว้นะคะ2 4 6นะอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เอาใหม่เริ่มใหม่นะคะ
1 3 9
12
12เดี๋ยวไม่จบอ่ะ12ทำยังไงคะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่
ปรบมือ
3
22ทำไง
โอเค เป๊ะเวอร์มากเลยอ่ะเป๊ะเวอร์มากเลย24คนพอดีเป๊ะเลยอ่ะ โอเคนะคะตอนนี้พวกเราพร้อมกันแล้วเนาะ มาตบมืออีก step หนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวครูจะสอนนะคะเชิญคุณครูสาธิตหน่อยค่ะ เราจะมีเพลงประกอบท่าทางนะคะเชิญคุณครูพี่เลี้ยงมาร่วมด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ
เชิญ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย เดี๋ยวจะได้ดูว่าครูหรือเด็ก
ท่านนะคะเชิญเลยค่ะ
เอา
ไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเกิดสั่งว่าให้ตบมือก็คือตบมือหนึ่งครั้งนะคะตบมือตบอกตบอกตบยังไงคะตบอกนะคะตบไหล่ ตบมือตบอกตบไหล่
เราจะได้เห็นคนเต้นไก่ย่าง
อ่ะอีกรอบนึงนะคะตบมือตบอกตบไหล่ทุกคนทำพร้อมไปเลยนะคะหนึ่งสองสามตบมือ ตบอกตบไหล่ค่ะเพลงมันจะขึ้นเป็นมือมือมือก็คือตบมือตบมือตบมือนะคะโอเคนะอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามมือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ ครูงงทุกคนทำไปพร้อมๆกันเลย นะคะทำไปพร้อมกันเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามมือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ เอาแบบช้าช้าช้าๆแบบ slow motion เอาแบบ slow motion นะคะอ่ะสามสี่นะคะทุกคนทำพร้อมกันเลย มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ตบสลับนะคะแล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ ตบมือตบมือ ตบอก ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือได้ไหมคะเดี๋ยวให้คุณครู จับ จับจับดูดูดูดีกว่าว่าใครตบผิดตบถูกนะ ใครตบผิดตบถูกเราดูดีกว่านะ เมื่อกี้มีใครขี้เกียจลืมเวลาครูบอกให้ตบไม่ตบมัวแต่ดูคุณครูเขา ตบไม่ผิดตบถูกอ่ะโอเคพร้อมนะ ตบมือหนึ่งครั้ง พร้อมมาก อ่ะสามสี่มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ พร้อมมากเลยอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่าทุกคนยืนขึ้นค่ะ ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยวางของไว้ก่อน หาคู่ข้างๆนะคะจับคู่กันสองคน จับคู่สองคน จับคู่สองคน ทำคนเดียวเหรอ โห เยี่ยมจริงๆอ่ะพร้อมนะคะสามสี่ตบมือตบมือตบเดี๋ยวครูร้องผิด เก่งมากเลยอ่ะฟังครั้งเดียวจำได้อ่ะเอาไว้เอาไว้พร้อมนะสามสี่มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ อีกรอบมือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ กลับที่นั่งเดิมได้นะ โอเคพร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมเข้าสู่บทเรียนทราบไหมคะเรียนวิชาอะไร คณิตศาสตร์แล้วทำไมครูต้องมานั่งให้ตบมืออะไรแบบนี้ เนาะ warm นับเลขอะไรกันไป โอเค เดี๋ยวเชิญครูนิเลยนะคะ
อ่ะเป็นไงตบมือกันละ ก่อนอื่น วันนี้ครูจะเน้นทำกิจกรรมเนาะก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนเดี๋ยวครูจะให้เราแบ่งกลุ่มกลุ่มละ3คน แล้วก็หันหน้าเข้าหากันได้เลย โอเคไหมอ่ะจับกลุ่มเลยค่ะ3 คน 3 คนเท่านั้น มันจะลงตัวพอดี24 คน ต่างอำเภอก็ได้ อ่าโอเค ตอนนี้นั่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมกลุ่มไหนยังไม่ได้กระดาษแผ่นนี้บ้างหนึ่งกลุ่มจะได้หนึ่งแผ่นค่ะมีใครยังไม่ได้ไหม มีไหมกลุ่มละหนึ่งแผ่น ได้ครบแล้วเนาะได้ครบแล้วนะโอเค ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม เห็นบนกระดานไหมครูขึ้นเบอร์ครู A กับเบอร์ครู B อันดับแรกห้ามไป search ในไลน์นะคะโอเคนะคะโอเค ครูสลับเลขเรียบร้อยแล้ว ในกระดาษของเราจะมีคำถามอยู่ทั้งหมด4ข้อ เห็นไหมเห็นไหม ก็คือครูขยายมาแล้วเป็นตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ครู A กับเบอร์โทรศัพท์ครู B มีเลขอะไรซ้ำกันอันนี้คือเบอร์ครู A อันนี้คือเบอร์ครู B ให้เราหา